สวัสดีครับทุกท่าน ผม ajanjojho ชินกวีเจ้าของต้นฉบับหนังสือ Seven Way to Rich หรือว่าเจ็ดวิธีหาเงิน หนังสือวิชารวยอย่างมีความสุขหนังสือ วิชาแนวคิดเศรษฐี และก็เป็นเจ้าของหลักสูตร ออนไลน์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรสร้างเงินล้านด้วย Forex หลักสูตรห้าวิธีหาเงินโดยใช้เงินทุนน้อยที่สุดนะครับ และก็หลักสูตรอื่นๆมากมายนะครับวันนี้ผมจะมา ให้ข้อคิดไอเดียเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ของทุกๆท่านนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้ ท่านอยู่ตรงไหนของช่วงชีวิตท่านครับ นี่คือคำถามแรกที่ผมจะ นำมาเปิดประเด็น ทั้งหมดนี้ก็คือเส้นอายุของคนเรานะครับ ทุกท่านจะเห็นว่า นี่ครับ เริ่มมาตั้งแต่นี่ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่เกิดจนตาย นี่คือช่วงชีวิตของคนเรานะครับ คำถามคือตอนนี้ ท่านอยู่ตรงไหนของช่วงชีวิตท่านนะครับ ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยตรงเนี้ย ท่านอยู่ตรงไหนของชีวิตท่านนะครับ อ่า ดูกันครับ เขาบอกว่าช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามช่วงหลักๆด้วยกันนะครับคือช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงของการ พึ่งพานั่นเองครับ เขียนตัวนี้ นะครับ ช่วงของการพึ่งพา พึ่งพานี่คืออะไรก็คือพึ่งพา พ่อแม่ ก็คือพ่อแม่ยังเลี้ยงดูส่งเสียให้เรียนหนังสือจบมสามจบมหกจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วแต่นะครับคือช่วงช่วงนี้คือ ยังต้องมีคุณพ่อคุณแม่ คอยดูแลพวกเราอยู่นั่นเองครับก็คือเป็นช่วงของ การพึ่งพา ทีนี้ไปดู ช่วงที่สองครับ ช่วงที่สองของคนเราก็คือช่วงของ การภาคเพียรครับ นี่ไปดูครับนี่ครับ ก็จะหลังจากที่เราพึ่งพาพ่อแม่เรียนจนถึงป.ตรีแล้วกันนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงในการ ภาคเพียรหรือเรียกว่า ขยันทำงานเก็บเงินสร้างครอบครัวเพื่อที่จะมีเงินมีบ้านมีรถยนต์ มีอะไรต่างๆความฝันต่างๆมากมายนั่นเองครับ ภาคเพียรครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตช่วงนี้ครับ เพื่อที่จะใช้ชีวิตช่วงนี้ ซึ่งก็คือช่วงพักผ่อนนั่นเองครับ ท่านคุ้นเคยไหมครับว่า ชีวิตของทุกท่านก็จะประมาณนี้นั่นเองครับเห็นไหมครับ ก็คืออยู่ในช่วง พึ่งพาพ่อแม่ และก็พัฒนามาเป็น ภาคเพียร ทำงานเก็บเงินก็ช่วงตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปี จนถึง หกสิบ ปี ก็เรียกว่าเกษียณการทำงานก็ อยู่ในช่วงของการพักผ่อนครับ นี่คือ คำถามที่สำคัญก็คือท่านอยู่ในช่วงไหนของวงจรชีวิตเนี้ย ท่านอยู่พึ่งพาหรืออยู่ช่วงภาคเพียรหรือว่าช่วงพักผ่อนครับ นะ คือทุกคนก็อยากจะใช้บั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุขนั่นแหละจึงภาคเพียรขยันเก็บออมเก็บ หอมรอมริบอะไรต่างๆมากมายครับเพื่อที่จะได้พักผ่อน ในช่วงนี้ แต่ประเด็นคือมันมีคำถามที่สำคัญอยู่ครับดูครับคำถามที่หนึ่งครับ นี่ครับ คำถามที่หนึ่งก็คือ ท่านมีเงินเก็บมากพอที่จะพักผ่อนหลังอายุหกสิบปี จริง หรือ อ่าคำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นคำถามที่จะ ช่วยให้ ทุกท่าน เข้าใจประเด็นที่ทุกท่านกำลังเป็นอยู่นะครับ ก็คือ ท่านบอกว่าท่านภาคเพียรทำงานเก็บเงินเนี่ย คำถามคือ มีเงินเก็บมากพอหรือเปล่าที่จะใช้ชีวิตพักผ่อนจริงๆหลังอายุหกสิบครับ ไปดูคำถามที่สองครับ คือถึงมีเงินเก็บมากพอแล้วสุขภาพท่าน จะมีแรงเที่ยวหรือไม่ อ่าเพราะว่าท่านแพลนไว้ว่า หรือคิดไว้ว่าจะพักผ่อนช่วง หลังอายุหกสิบ เป็นต้นไป ท่านก็เลยภาคเพียรเก็บเงิน แล้ว สุขภาพท่านยังจะแข็งแรงเหมือนตอนยังเป็นหนุ่มหรือเปล่านะครับ อีกคำถามสุดท้ายก็คือ ถ้าเลือกได้ที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวสร้าง ชีวิตแค่หนึ่งถึงสองปีแล้วก็พักผ่อนตลอดชีวิตเอาหรือไม่ อ่า ตรงนี้สำคัญมากครับ คำถามเนี่ยสำคัญมากๆครับเพราะฉะนั้น ในสามคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ อยากจะให้ทุกท่านฉุกคิดขึ้นมานะครับ ว่า ท่านมีเงินเก็บมากพอที่จะพักผ่อนหลังอายุหกสิบจริงหรือ หรือ มีเงินเก็บมากพอแล้วแต่สุขภาพท่านแข็งแรงหรือเปล่าล่ะมีแรงที่จะเที่ยวพักผ่อนจริงๆไหม และก็ท่านเลือกได้ ท่านเอ่อท่านเลือกได้ที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวแค่ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วพักผ่อนตลอดไป เนี่ย เอาหรือไม่เอาครับ นี่คือคำถามฉุกคิดนะครับ นี่คือคำถามนะครับ ฉะนั้นไปดูประเด็นต่อไปกันเลยครับ ก็เป็นคำถามอีกเช่นเคยครับ คำถามเนี้ย ก็คือ จะดีกว่าไหม เลือกใช้ชีวิตในแบบที่ท่านต้องการ อ่า เป็นยังไง ก็เหมือนเดิมแหละครับ ช่วงที่พึ่งพา ยังต้องพึ่งพาพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่ ก็ เรียนส่งเสียให้เราเรียนเลี้ยงดูเรา ส่งเสียให้เราเรียนจนจบมสาม จบมหก จบปริญญาตรี บางคนก็ ส่งเสียตัวเองเรียนจนจบป.เอก ก็ว่ากันไปครับ อ่า ก็อยู่ในช่วงพึ่งพา ทีนี้ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงช่วงของความภาคเพียรเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ย ใช้เวลาสั้นกระติ๊ดๆแค่นี้ สร้างระบบปั๊มเงินแบบไหลมาเอง หรือว่า passive income หนึ่งถึงสอง ปีแล้วใช้ชีวิต อ่า <laughs> ดีไหม ดีกว่าไหม ที่จะสร้างแค่ หนึ่งถึงสอง ปี และก็ ใช้ชีวิตอย่างนี้ครับ ยาวๆอย่างนี้นั่นเองครับ เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ ทำงานแค่นี้ สร้างเนื้อสร้างตัวแค่นี้แล้วก็พักผ่อนยาวๆ อ่า เห็นไหมครับ มีเงิน มีเวลา มีสุขภาพที่ ยังแข็งแรง มีความแข็งแรง มีเรี่ยวแรงที่จะไปเที่ยว แล้วก็มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหมครับ ดีกว่าไหม ถ้าเลือกที่จะเหนื่อยแค่นี้ แล้วก็ใช้ชีวิตตั้งแต่นี้ยาวเลยครับ เห็นไหมครับ ดูที่วงจรนี้นะครับ จะเห็นว่า สำเร็จตั้งแต่ยังไม่ถึง สามสิบ ด้วยซ้ำถูกไหมครับ แล้วก็พักผ่อนยาวเลย keyword ที่สำคัญมันก็คือ การสร้าง ระบบปั๊มเงินแบบไหลมาเองนั่นเองครับ keyword มันอยู่ตรงนี้ครับ keyword มันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น คำถามต่อมาก็คือ เราจะสร้างระบบปั๊มเงินแบบไหนนะที่มันจะไหลมาเองนะครับ ที่มันจะเป็น passive income อย่างแท้จริง นี่คือคำถามครับ คำถามที่สำคัญ อะไรคือ passive income ที่แท้จริงและสำเร็จได้ภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีแค่นี้ ครับ ง่ายๆครับ ตัดสินใจนี่ครับ สแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเพิ่มผมเป็นเพื่อนครับ และก็พิมพ์คำว่าสนใจอยากสร้างรายได้แบบ PassiveIncome หรือรายได้แบบไหลมาเองครับ สแกนตรงนี้แล้วก็แชทส่งหาผมครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันแบบ private เลยครับ ก็คือคุยกันแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวเลยครับ หลังจากที่ทุกท่านสแกนแล้วก็เพิ่มผมเป็นเพื่อนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาคุยกันในรายละเอียดตรงนี้ครับ นี่ครับ สแกนตรงนี้เลยครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะพากเพียรเนี่ยแค่ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วก็พักผ่อนยาวๆแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันในขั้นตอนถัดไปก็คือการคุยทาง ไลน์ ส่วนตัวเลยนะครับ ไม่ใช่ ไลน์ กลุ่ม ไม่ใช่ ไลน์ S ไลน์ โอ เอ อะไรต่างๆ นี่คือ ไลน์ ส่วนตัวเลยครับ ถ้าทุกท่านเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วเราไปคุยกันในรายละเอียดข้างในว่าผมมีระบบปั๊มเงินแบบ PassiveIncome อะไรยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ สวัสดีครับ